สวัสดีค่ะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ วันนี้วันจะพาท่านนะคะมาปลูกมะละกอด้วยกันที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ วันก็ได้โรยมะละกอไว้ ตอนนี้ต้นกำลังโต ได้เวลาปลูกแล้วเพราะว่าช่วงนี้ฝนกำลังตกนะคะ เป็นช่วงฤดูฝนแล้ว วันก็จะปลูกมะละกอเพิ่มเพื่อที่จะไว้รับประทานในครัวเรือนได้ มะละกอที่วันปลูกก็จะโตประมาณนี้นะคะ ต้นวันก็จะถอนขึ้นมาเลย มันก็จะนำไปปลูกที่วันขุดหลุมไว้ค่ะ ผักที่วันปลูกไว้ก็จะเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีในเขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นมะละกอที่วันได้โรยเมล็ดไว้ และจะนำมาปลูกวันนี้นะคะ เมื่อวานได้ปลูกผักปลังไว้ ตอนนี้ผักปลังก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ากำลังฟื้นตัว ผักปลังก็จะสดขึ้นไปเรื่อยๆ โดยที่เราต้องรดน้ำช่วงเช้าหรือว่าเป็นช่วงเย็นนะคะ ฟ้าเริ่มร้องแล้วนะคะ แต่ว่าฝนยังไม่ตก นี่ก็เป็นผักที่วันได้ลงไว้เป็นต้นแค ตอนนี้ก็กำลังเฉานิดนึงเพราะว่าแดดร้อนค่อนข้างมาก วันได้ขุดหลุมไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อที่จะปลูกมะละกอ แล้วก็จะไปปลูกกันเลย นี่ก็จะปลูกไว้หน้าบ้าน ขุดหลุมไว้ประมาณเกือบสิบหลุม เราก็จะนำต้นมะละกอที่เราได้นำมาเมื่อกี้นะคะ ลงหลุมไปเลย มันได้เตรียมหลุมไว้แล้ว เราขุดค่อนข้างลึกนิดนึง เพราะว่าถ้าเราขุดหลุมตื้นไปมะละกอก็จะไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร เวลาเรารดน้ำมาปุ๊บ มะละกอก็จะไม่โตเท่าที่ตั้งใจไว้ เพราะว่าหลุมตื้นเกินไปทำให้มะละกอของเราล้มได้ ถ้าเราขุดหลุมลึกนิดนึง ต้นมะละกอเราก็ไม่ล้ม มันก็จะขุดดินกลบ และดึงมะละกอ ให้ตรงแบบนี้ไม่ให้เอียงนะคะ เพื่อมะละกอจะได้เจริญเติบโตได้ตรง ตอนนี้ฟ้ากำลังร้องอีกไม่นานฝนก็จะตก วันก็จะปลูกมะละกอให้เสร็จ ประมาณสิบหลุม ปลูกไว้หน้าบ้านขุดหลุมลึกนิดนึง และเลือกต้นที่ค่อนข้าง สมบูรณ์ แบบนี้ มีรากยาวที่เราถอนขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วก็วางไว้ ลงไว้ในรูแบบนี้และทำการกลบ โดยที่วันใช้เสียม ในการกลบดิน แล้วก็จะกลบให้มิด เห็นไหมคะว่าการปลูกต้นมะละกอก็ไม่ยากและ ไม่ง่ายจนเกินไป วันก็จะปลูกแบบง่ายๆ แบบอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษก็จะดึงต้นขึ้นมาให้ตรงและ ทำการ กลบดินโดยใช้มือ กลบ กวาดดินให้ทั่วต้นนะคะ แบบนี้และกลบให้แน่น ปลูกเสร็จแล้วก็จะทำการ รดน้ำไว้เพื่อให้รากมีความชุ่มชื้น ปลูกได้ประมาณสองต้นแล้วเห็นไหมคะว่าการปลูกมะละกอไม่ยากอย่างที่คิด ตอนนี้ฟ้าร้องแรงมาก แต่ว่าร้องอีกที่หนึ่ง ตอนนี้แดดก็ค่อนข้างจัดนิดนึง ถ้าวันไม่ได้ปลูกช่วงนี้ ก็จะเสียดายเพราะว่า ตอนนี้หน้าฝนแล้ว มะละกอก็จะได้เจริญเติบโตได้ ค่อนข้างดีเพราะว่าเราไม่ต้องรดน้ำบ่อยแล้ว แต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง ไม่ค่อยจะเหมาะที่จะปลูกต้นมะละกอ เพราะว่ามะละกอ จะไม่ค่อยชอบน้ำเยอะและ จะไม่ค่อยชอบแล้งมากก็คือ กลางๆ ถ้าเราปลูกมะละกอเราก็ส่วนมากก็จะปลูก ในที่ไม่แฉะมากจนเกินไป เพราะว่า มะละกอถ้าเราปลูกในดิน ที่มีน้ำขังมะละกอก็จะ ตาย เราก็จะปลูก ดินที่เป็น กลางๆก็คือ ไม่ชุ่มน้ำจนเกินไปและ ไม่แล้งจนเกินไป เพราะว่ามะละกอ จะไม่ค่อยชอบน้ำขัง จะชอบดินที่แบบว่า เป็นลักษณะ พอดีพอดีนะคะ นี่วันก็ปลูกได้สามต้นแล้ว แล้วก็จะทำไม่ให้ต้นนี้เอียงนะคะ แล้วก็จะนำดินมา กลบ ให้มิดแบบนี้ อีกประมาณไม่เกิน อาทิตย์หนึ่งนะคะ มะละกอก็จะฟื้นตัวและเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดี วันปลูกได้สามต้นแล้ว เห็นไหมคะว่าการปลูกมะละกอก็ ไม่ยากและไม่ง่ายจนเกินไป เราจะปลูกไม่ให้มะละกอ ขังไว้ในน้ำก็คือปลูกไว้ในที่โล่งๆ แดดส่องถึงเพราะว่ามะละกอไม่ชอบน้ำเยอะ จะชอบแบบ ดินลักษณะนี้ ไม่ให้น้ำมะละกอเยอะมากเพราะว่า มะละกออาจจะตายได้ ก็จะรดน้ำประมาณวันละหนึ่งครั้ง วันก็จะปลูกไปอีกนะคะ เพราะว่าเหลือหลายต้นอยู่ แต่ตอนนี้ฟ้าก็ร้องมากแล้ว วันก็จะพาท่าน ไปชมผักที่วันได้ ปลูกไว้ ใน ดินภูเขาไฟ เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ฟ้ากำลังมืดและกำลังร้องอยู่ไกลๆ แต่ว่าเราก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ ฝนตกฟ้าร้องส่วนมากฟ้าจะร้องค่อนข้างดังมาก อาจจะได้รับอันตรายได้ วันก็จะพาท่านมาชมแป๊บหนึ่งนะคะ ว่า ผักที่วันปลูกไว้ในกระถางหรือว่า ไว้ในถุงพลาสติกดำดินภูเขาไฟ ได้มีการเจริญเติบโตได้ค่อนข้างดีมาก ประมาณช่วงเย็นๆ วันก็จะปลูกต้นบอนที่รับประทานดิบได้ และต้นบอนที่ รับประทานไว้ทำแกงด้านโน้นนะคะ ปลูกไว้ข้างๆก๊อกน้ำเพราะว่า จะได้รดน้ำไปด้วย นี่วันก็ได้ชำไว้โตแล้ว อีกไม่นานก็จะลงปลูก วันนี้ก็ปลูกมะละกอไปก่อนนะคะ เพราะว่าฝนใกล้ตกแล้ว นี่ก็เป็นการปลูกผักไว้รับประทานเองที่เขตอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ ค่ะวันนี้วันขอบคุณมากนะคะ ไว้โอกาสหน้าวันจะได้พาท่านมา ชมการปลูกผักและมาปลูกผักด้วยกันที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษขอบคุณมากค่ะ